บาหลีจะไปเที่ยวกี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทริปนี้เราจะมาอัปเดตเอกสารที่จะต้องใช้เวลาที่จะไปเที่ยวที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียค่ะ เราเพิ่งกลับมาจากทริปบาหลีอาทิตย์กว่าๆนี้เอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจจะเดินทางไปเที่ยวในประเทศอินโดนีเซีย หรือว่าที่เกาะบาหลีนะคะ นอกจากตั๋วเครื่องบินและพาสปอร์ตแล้ว คนไทยไปเที่ยวที่อินโดนีเซียไม่เกิน สามสิบ วันไม่จำเป็นจะต้องขอวีซ่าค่ะ แต่ก็ยังจำเป็นจะต้องลงทะเบียนกับทางรัฐบาลอินโดนีเซีย ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ลิงก์อันนี้จะต้องระบุที่พักเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไฟล์บินด้วย ซึ่งคุณจะสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ ห้า วันก่อนวันออกเดินทางนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้บาร์โค้ดมา ซึ่งบาร์โค้ดตัวนี้เราจะต้องใช้ก่อนที่จะออกจากสนามบินนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจทุกคนเลย อีกประเด็นหนึ่งที่มีคนสงสัยกันมาก ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้ รัฐบาลอินโดนีเซียก็ได้ออกประกาศมาว่าจะเริ่มเก็บค่าภาษีเกาะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าค่าเหยียบแผ่นดินนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งไอ้ค่าเหยียบแผ่นดินอันนี้นะคะ ก็ทำเรางงมากๆเลยก่อนที่จะไป เพราะว่าเวลาที่หาข้อมูลเนี่ย บางคนก็บอกว่าต้องจ่าย บางคนก็บอกว่าไม่ต้องจ่าย สำหรับเรานะคะ ทริปที่เราเพิ่งไปแล้วก็กลับมาล่าสุดเนี่ย เราก็ไม่ได้จ่ายนะคะ เราถามพนักงานโรงแรมเขาก็บอกว่า เอ่อ เงินส่วนนี้ค่ะ รัฐบาลจะใช้ในการบำรุงซ่อมแซมรักษาเกาะ ถ้านักท่องเที่ยวอยากจะจ่ายก็จ่ายได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะจ่ายก็ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description เหมือนกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะช่วยจ่ายค่าบำรุงรักษาเกาะค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งที่เพื่อนๆจะเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศอินโดนีเซีย เราจะแนะนำให้ทุกคนลงทะเบียนกับสถานทูตไทยในกรุงจาการ์ตาค่ะ ซึ่งก็จะมีเว็บไซต์ให้เราลงทะเบียนนะคะ ทราบกันไหมคะว่าประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีแผ่นดินไหวบ่อยมากที่สุดในโลก แล้วก็ยังมีภูเขาไฟที่ยัง active อยู่เยอะมากๆเลยค่ะ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนแนวของวงแหวนแห่งไฟ การลงทะเบียนกับสถานทูตไทยก็อาจจะช่วยเหลือเราได้ในเวลาฉุกเฉินนะคะ ลิงก์สำหรับลงทะเบียนกับสถานทูตเราก็จะทิ้งไว้ในช่อง description เหมือนกัน ทริปบาหลีครั้งนี้นะคะ นอกจากเราจะได้ไปสถานที่ดังๆตามแลนด์มาร์คที่หลายๆคนชอบไปกัน เราก็ยังได้ไปในที่แปลกๆอีกหลายแห่งด้วยล่ะค่ะ เราได้เจอคนดีๆมากมายนะคะ ได้ทานอาหารอร่อยๆ ได้นอนที่พักที่ราคาประหยัดแล้วก็ดีมากๆ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe ติดตามกันไว้นะคะ เราจะลงเป็นคลิปเที่ยวทริปกินในบาหลี แล้วก็จะลงเป็น podcast ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ